โอเค เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะ อันนี้จะเป็น jewel case นะคะ อันนี้สั่ง มาจากอลาดินเช่นเคยเนาะ อันนี้แต่อันนี้ไม่รวมภาษีเนาะ น่าจะรวมส่งแล้วประมาณ600กว่าๆเนาะ อันนี้ไม่รวมภาษี งงปะ คือเสียค่าภาษีที่เสียไปคือสามารถซื้อตั๋ว บินไปซื้ออัลบั้มได้ที่เกาหลีเลยเนาะเฮ้ยเศร้าประเทศไทย อันนี้จะเป็น Hot Sauce Jewel Case นะคะ Jewel Case อัลบั้ม Hot Sauce แต่เป็นเวอร์ที่เป็น jewel case นะคะ มันคล้ายๆกับซองขนมเนาะอันเนี้ย เขาก็คือสำหรับใครที่แบบว่าอยากเก็บไอตัวซองอันนี้ไว้ อยากเก็บทั้งซองแล้วก็อัลบั้มก็คือ อันนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันสามารถ แปะคืนได้เหมือนเดิม มันจะคงเป็นสภาพเดิม นี่มันจะคงเป็นสภาพเดิมเลย ส่วนไอเวอร์นี้เวอร์ jewel case อันนี้มันจะสุ่ม random ข้างในก็คือมันจะมี random ปกเนาะแล้วก็ random การ์ดข้างในเนาะการ์ดอันนี้ในนี้มันจะมีสองใบให้สองใบก็คือจะเป็นการ์ด AR กับการ์ด AR kit เนาะส่วนเราจะมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้ปก เป็นใคร ก็คือปกมันจะมี7ปกก็คือมันจะมี7ปกก็คือมันจะ random ทั้งหมด7 member เนาะปกแต่ละปกมันจะไม่เหมือนกัน ก็คืออันนี้มันจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะได้ใครก็คือ random จัดๆนะคะ นอกเราจะลองมาแกะให้เพื่อนๆดูก่อนปก อุ้ยยา เจมิน อันนี้อะไร นี่คืออะไร อ๋อ นี่เป็นโป๊ส โป๊สจะเป็นได้เจมินแน่นอน นี่ได้เจมิน ว้าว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 ก็คือหน้าปกเป็นใครไอตัวโป๊สนี้ก็จะเป็นเหมือนคนนั้นเนาะ ดูข้างในกัน ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยหล่อ หล่อมาก อุ้ยแค่ฉันก็น่ารักอุ้ยเจโน่น่ารักอ่ะ นี่ก็จะเป็น เครดิตเนาะ วิแผ่นซีดีจะเป็นลายนี้เนาะ ส่วนการ์ดมันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ แกะตรงนี้เนาะ นี่ แกะตรงนี้ ดึงอันนี้ออกมา อุ๊ย เดี๋ยวอ๋อ การ์ดอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็น อ๋อ เนื้อเพลง จะเป็นเนื้อเพลงทั้งหมด เราจะลุ้นกันนะ เฮ้ยเจโน่ อุ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้จะได้เป็นใคร อันนี้จะเรียกเป็น AR นะการ์ด AR แล้วนี้ก็จะเป็นอุ้ยได้มาร์คคือกับเจโน่ไอยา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 